ตามองไม่เห็นกระทันหันในเด็กเกิดจากสาเหตุใดได้บ้าง และจะต้องรักษาอย่างไร ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมทสอบถามกับประธานวิชาการราชวิทยาลัยจักษุแพทย์แห่งประเทศไทย
ในเด็กที่มีปัญหาเรื่องการมองของดวงตาเนี่ยถ้าเราแบ่งตามสาเหตุจะแบ่งออกเป็น2ประเภท ประเภทแรกเลยก็คือมองไม่เห็นเพราะเป็นโรคของดวงตา ซึ่งต่างกันกับเด็กอีกกลุ่มหนึ่งที่มีปัญหาการมองไม่เห็นที่เป็นสาเหตุจากสมอง
สาเหตุแรกตามองไม่เห็นจากโรคของดวงตาเกิดจากโรคอะไรได้บ้างครับ
สาเหตุที่ทำให้เด็กมองไม่เห็นที่เป็นจากดวงตาพบได้จากหลายโรคเลยตั้งแต่เป็นโรคของกระจกตาเป็นโรคของต้อกระจกเลนตาขุ่นหรือแม้แต่โรคของจอประสาทตาในเด็กทารกที่คลอดก่อนกำหนดและก็มีความผิดปกติพวกนี้เมื่อไม่ได้รับการรักษาที่เหมาะสมก็อาจจะทำให้เด็กมีการมองเห็นที่ไม่ดีลักษณะที่พบร่วมกันนอกจากการมองเห็นที่ไม่ดีแล้วก็คือเด็กจะมีลักษณะของตาสั่นหรือภาษาแพทย์เรียกว่านิสแตกมัส
อาการตาสั่นเป็นยังไงเหรอครับ
ตาสั่นคือลักษณะที่ตาดำสองข้างเนี่ยมองไม่ตรงนิ่งอย่างนี้นะครับจะมีลักษณะกระตุกกระตุกไปมาซ้ายขวาส่วนใหญ่จะกระตุกไปพร้อมกันทั้งสองข้าง
แล้วอย่างนี้เด็กจะมองเห็นเป็นภาพสั่นๆด้วยไหมครับ
เด็กจะไม่ได้เห็นเป็นภาพสั่นตามการกระตุกเพราะว่าสมองก็จะปรับตัวแต่ว่าก็จะเป็นลักษณะเฉพาะที่บอกได้ว่าการมองเห็นของเด็กไม่ดี
สำหรับสาเหตุที่ 2 ตามองไม่เห็นจากอาการทางสมองหรือเส้นประสาทตาเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
สำหรับในเด็กอีกกลุ่มหนึ่งที่อาจจะมีการตอบสนองต่อการเห็นไม่ดีเช่นกันแต่ไม่ได้เป็นสาเหตุจากที่ลูกตาโดยตรงก็อาจจะเป็นจากระบบประสาทเส้นประสาทหรือสมองยกตัวอย่างในเด็กที่คลอดแล้วมีปัญหานะครับอาจจะขาดออกซิเจนขณะคลอดหรือเป็นโรคของเส้นประสาทตาหรือมีความผิดปกติของบริเวณสมองรวมทั้งส่วนที่เกี่ยวกับการมองเห็นเด็กก็จะมองไม่เห็นแต่ว่าจะไม่มีลักษณะตาสั่นเหมือนกับกรณีที่เป็นสาเหตุจากดวงตาเองโดยตรงนะครับ
นอกจากนี้หากเกิดอุบัติเหตุก็อาจทำให้มองไม่เห็นได้
สำหรับกรณีที่เกิดอุบัติเหตุก็อาจจะมีผลต่อการมองเห็นได้ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุโดยตรงที่ลูกตาเองบางทีเด็กเล่นกันเอาดินสอขว้างพวกนี้ก็อาจจะทำให้การมองเห็นแย่ลงหรือแม้แต่เด็กที่ถูกทำร้ายไม่ว่าจากเพื่อนนักเรียนด้วยกันเองหรือว่าจากผู้ใหญ่ก็อาจจะทำให้ไปกระทบกระเทือนสมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับการมองเห็นก็จะทำให้การมองเห็นแย่ลงแต่กลุ่มนั้นมักจะมีประวัตินำมาค่อนข้างชัดเจนนะครับส่วนที่เกิดจากเส้นประสาทตาอักเสบเองเนี่ยอาจจะเป็นพร้อมกัน2ตาโดยไม่ได้มีประวัติอะไรนำมาก่อนเลยก็ได้ครับ
และสำหรับอาการมองไม่เห็นจากโรคของดวงตาอาจารย์แนะนำให้รักษาที่สาเหตุ
กรณีที่การมองเห็นของเด็กแย่ลงที่เกิดจากโรคของดวงตานะครับเช่นกรณีที่เป็นเลนส์ขุ่นเป็นต้อกระจกการรักษาโดยการผ่าตัดต้อกระจกหรือกรณีที่เป็นจากค่าสายตาผิดปกติมากๆเช่นสั้นเป็นพันหรือยาวเป็นพันเนี่ยการใช้แว่นตาก็จะช่วยให้การมองเห็นของเด็กดีขึ้นแล้วก็ภาวะการสั่นของลูกตาหรือนิสแตกมัสเนี่ยก็จะดีขึ้นด้วยนะครับ
หากตามองไม่เห็นจากเส้นประสาทตาอักเสบมีวิธีการรักษายังไงครับ
การรักษาโดยการให้ยาสเตียรอยด์ไปลดการอักเสบของเส้นประสาทตาเนี่ยบางทีภายใน3วัน5วันเนี่ยการมองเห็นเด็กก็จะฟื้นกลับมาแล้วก็ ส่วนใหญ่ก็จะฟื้นกลับมาได้มากกว่า 90-95% เลยครับ
ดังนั้นสิ่งสำคัญคือการหมั่นสังเกตพฤติกรรมและการมองเห็นของบุตรหลานให้ดี
ปกติเราก็จะมีข้อแนะนำสำหรับการสังเกต อันที่หนึ่งก็คือสังเกตจากสิ่งที่เห็นว่าดวงตาของเด็กของลูกเราตั้งแต่เกิดมาเนี่ยมีความผิดปกติอะไรไหม เช่นตาดำเล็กหรือใหญ่กว่าปกติไหม หรือเปลือกตาไม่ยอมลืมขึ้น รวมทั้งอาการตากระตุก ซึ่งจะบอกถึงว่าเด็กอาจจะมองเห็นไม่ดี ส่วนการสังเกตแบบที่2ก็คือการสังเกตจากพฤติกรรมการมองเห็นของเด็ก โดยทั่วไปเนี่ยในเด็กเล็กกรณีที่เด็กมองเห็นข้างเดียว ถ้าคุณพ่อคุณแม่ทดสอบโดยเอามือไปบังข้างที่เขามองเห็นเนี่ยเด็กจะพยายามหันหน้าหนีแล้วก็เอามือไปดึงมือคุณพ่อคุณแม่ที่บังอยู่ อันนี้เป็นวิธีทดสอบว่าเด็กมองเห็นทั้งสองตาดีหรือไม่ นอกจากนั้นในเด็กที่มีการมองเห็นที่แย่ลงทั้งสองตา เราก็ต้องไปสังเกตจากพฤติกรรมการมองของเขาว่าเด็กต้องวิ่งเข้าไปดูทีวีใกล้ๆไหมต้องไปเอียงคอมองอะไรไหมก็เป็นพฤติกรรมการมองที่คุณพ่อคุณแม่ต้องช่วยกันสังเกตเช่นกันครับ
การเข้าใจสาเหตุเป็นกุญแจทำให้เรารู้เท่าทันและแก้ปัญหาได้อย่างถูกต้องนะครับ ส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จเพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับ เข้าไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วค้นหา @sureandshare ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ อย่าแชร์ ถ้าไม่ชัวร์ข่าวมั่ว ไม่ควรแชร์ ไม่ควรแชร์นะคะ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม